กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ ชายแดนเขมรซื้ออนาคตอนุทิน พลาดจบเฮ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ ปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชายังเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างต่อเนื่อง และนับวันยิ่งซับซ้อนกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ หากรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุลก้าวพลาด หรือว่าเดินเกมผิดพลาด ก็อาจส่งผลเสียด้านอธิปไตยของชาติ และยิ่งไม่ต้องพูดถึงอนาคตทางการเมือง ที่เขาจะใช้สถานการณ์นี้เพื่อกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอีกสี่ปีข้างหน้า จะต้องพังครืนลงไปด้วยแน่นอนว่าเวลานี้หากพิจารณาจากความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่ มีความเห็นว่าควรระงับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในระยะยาวไปเลย ดังจะเห็นได้จากการสนับสนุนให้ปิดด่านชายแดนถาวร รวมไปถึงการสนับสนุนด้านการใช้กำลังทหารเพื่อจัดการยึดคืนพื้นที่ รวมไปถึงการสร้างรั้วกั้นชายแดน ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นความรู้สึกร่วมของคนไทยส่วนใหญ่ไปแล้วแม้ว่าที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะย้ำถึงการสนับสนุนการทำหน้าที่ของกองทัพอย่างเต็มที่พร้อมกับย้ำเงื่อนไขสี่ข้อกับฝ่ายกัมพูชาอย่างชัดเจนที่ต้องให้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการให้ชัดเจนก่อนถึงจะมีการเจรจาทั้งนี้เงื่อนไขสี่ข้อดังกล่าวของนายอนุทินชาญวีรกุลที่ยังยืนยันในกรอบข้อตกลงที่กัมพูชาต้องปฏิบัติตามเนื่องจากเป็นเรื่องภัยความมั่นคงเป็นอันตรายต่อประชาชนไทยได้แก่การถอนอาวุธหนักการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบปรามสแกมเมอร์และการจัดการพื้นที่ที่ประชาชนกัมพูชารุกล้ำเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเรายืนยันตรงนี้ถึงจะเกิดการพูดคุยกันต่อได้และขอให้กัมพูชาปฏิบัติตามหากไม่ปฏิบัติฝ่ายไทยจะมีมาตรการในการดำเนินการ แน่นอนว่าการดำเนินการตามเงื่อนไขสี่ข้อข้างต้นย่อมเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารซึ่งมีการปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วซึ่งจากท่าทีดังกล่าวของนายกรัฐมนตรีก็ต้องยอมรับว่ามีความแข็งกร้าวและชัดเจนในท่าทีที่มีต่อกัมพูชาและถือว่าได้แต้มทางการเมืองไปพอสมควรเหมือนกันอย่างไรก็ดีสิ่งที่มีความเสี่ยงด้านลบในทางการเมืองของนายอนุทินควบคู่กันมาก็คือกรณีเสนอให้ทำประชามติ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ โดยอ้างว่าต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจแต่ก็ถูกวิจารณ์ว่ารัฐบาลโลเลซื้อเวลาไม่กล้าตัดสินใจทั้งที่สามารถออกเป็นมติคณะรัฐมนตรียกเลิกเพียงฝ่ายเดียวได้ซึ่งที่ผ่านมามีการพิสูจน์ให้เห็นว่าการคงอยู่ของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ดังกล่าวมีแต่ทำให้ไทยเสียประโยชน์เสียดินแดนและที่สำคัญที่ผ่านมาทางฝ่ายกัมพูชามีการละเมิดมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเขาเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปอีก จากเดิมที่แข็งขันให้มีการทำประชามติ กลายมาเป็นให้รอฟังมติของคณะกรรมาธิการของทั้งสองสภาพิจารณาให้ได้ข้อสรุปเสียก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้ง ความหมายก็คืออาจจะไม่ต้องทำประชามติก็เป็นไปได้ ก่อนหน้านี้นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลตั้งคำถามถึงรัฐบาลว่าเหตุใดต้องทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ทำไมไม่ใช้กลไกของรัฐสภาว่าขณะนี้รัฐสภากำลังศึกษาอยู่ทั้งสองสภาผู้สื่อข่าวถามว่าจริงๆแล้วสามารถใช้มติคณะรัฐมนตรีในการยกเลิกได้เลยใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทุกอย่างต้องมีขั้นตอน ถามว่าต้องรอข้อสรุปของกรรมาธิการใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าในเมื่อกรรมาธิการทั้งสองสภา ทั้งวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรกำลังศึกษาอยู่ เราก็รอฟังผลการศึกษา เมื่อถามว่าหากผลออกมาเป็นทางบวกกับประเทศไทย มีโอกาสไม่ต้องทำประชามติใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่ารอให้ผลการศึกษาออกมาก่อน แล้วค่อยมาพิจารณาร่วมกันอย่างไรก็ดีที่ผ่านมาศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลการสำรวจเรื่องบัตรลงคะแนนสี่ใบหกคำถามจะไหวไหมจากการสำรวจเมื่อถามความสับสนเกี่ยวกับบัตรลงคะแนนสี่ใบรวมหกคำถามนั่นคือบัตรเลือกสสระบบเขตเลือกตั้งหนึ่งใบบัตรเลือกสสระบบบัญชีรายชื่อหนึ่งใบบัตรลงคะแนนประชามติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหนึ่งใบสองข้อบัตรลงคะแนนประชามติเรื่องการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หนึ่งใบสองข้อในการเลือกตั้งครั้งหน้าของประชาชนทั่วไปพบว่าตัวอย่างร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้าห้า ระบุว่าสับสนมากรองลงมาร้อยละ สามสิบจุดหกหนึ่ง ระบุว่าค่อนข้างสับสนร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ระบุว่าไม่สับสนเลยและร้อยละ แปดจุดแปดห้า ระบุว่าไม่ค่อยสับสนด้านความสับสนเกี่ยวกับบัตรลงคะแนนสี่ใบรวมหกคำถามในการเลือกตั้งครั้งหน้าของตนเองพบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ดสาม ระบุว่าไม่สับสนเลยรองลงมาร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ ระบุว่าสับสนมากร้อยละ ยี่สิบสามจุดสามหก ระบุว่าค่อนข้างสับสนและร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ระบุว่าไม่ค่อยสับสนหากพิจารณาจากผลสำรวจดังกล่าวย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พร้อมความไม่เข้าใจของประชาชนกับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู เพราะมันเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนและเข้าใจยากแม้ว่าในคำตอบถัดไปประชาชนส่วนใหญ่จะมีความเห็นว่าต้องการลงประชามติในเรื่อง เอ็ม โอ ยู ก็ตามซึ่งลักษณะเหมือนกับว่ามีความย้อนแย้งในตัวเองเพราะความหมายเหมือนกับว่าไม่เข้าใจแต่อยากลงประชามติตัดสินใจ นาทีนี้ไม่ว่ามองในมุมไหนเรื่องปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชายังเป็นเรื่องอ่อนไหวสำหรับคนไทยและอารมณ์คนไทยมีความเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายกัมพูชามากขึ้นและไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆหากรัฐบาลและนายอนุทินตัดสินใจผิดไปจากความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นความเสี่ยงต่ออนาคตทางการเมืองของเขาและพรรคภูมิใจไทยสำหรับการเลือกตั้งในปีหน้าอย่างแน่นอนในกรณี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็เช่นเดียวกันที่เริ่มเห็นสัญญาณในเชิงลบสำหรับการทำประชามติมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งนายกก็เริ่มมองเห็นจึงเริ่มเปลี่ยนท่าทีมาให้รอผลสรุปของสภาแต่ถึงอย่างไรนี่ก็คือการซื้อเวลาที่มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะเมื่อชาวบ้านเริ่มมองออกว่ารัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจโบ้ยไปทางอื่นเรื่อยๆแม้ว่าที่ผ่านมาจะอาศัยลูกพริ้วเรื่องให้อำนาจทหารจัดการปัญหาชายแดนอย่างเต็มที่แต่สำหรับเรื่องสำคัญที่มีผลกับเรื่องผลประโยชน์ของชาติระยะยาวอย่าง เอ็ม โอ ยู กลับใช้วิธีซื้อเวลาแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงต่ออนาคตทางการเมืองของเขาไม่ใช่น้อยเหมือนกันเมื่อฟังจากปากของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าเป็นเรื่องของสภาที่จะพิจารณาเนื่องจากมีคณะกรรมาธิการศึกษากันอยู่แล้วทั้งสองสภาและจากคำพูดของนายสีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่กล่าวทำนองเดียวกันว่าให้ทุกฝ่ายร่วมพิจารณาเพื่อความรอบคอบและการทำประชามติให้ประชาชนมีส่วนร่วมความหมายแบบสรุปรวบรัดก็คือไม่ตัดสินใจด้วยการใช้มติคณะรัฐมนตรียกเลิกอย่างแน่นอนดังนั้นเมื่อพิจารณาตามรูปการแล้วนายอนุทินชาญวีรกุลจะโยนให้สภาที่ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาและการทำประชามติแม้ว่าเวลานี้จะทิ้งน้ำหนักไปทางโบ้ยให้สภาพิจารณาก็ตามแต่ไม่ว่าจะโยนให้สภาหรือมีการลงประชามติด้วยก็ตามก็ถือว่านี่คือการซื้อเวลาโยนภาระให้ชาวบ้านโดยที่ตัวเองไม่กล้าตัดสินใจและที่สำคัญเรื่องนี้มันอ่อนไหวทางการเมืองเสียด้วยจึงไม่กล้าเสี่ยงทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวเด่นประเด็นดังขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารประเด็นดังครับ